สำหรับนักศึกษาที่มีปัญหาในการกดเครื่องคิดเลขนะคะ ตอนที่ทำโจทย์แล้วได้คำตอบไม่เท่ากับเพื่อนหรือไม่เท่ากับครูนะคะ ครูคิดว่าน่าจะมาจากปัญหาในการใส่วงเล็บของเรานะคะ เดี๋ยวครูลองยกตัวอย่างนะคะ โจทย์ง่ายๆที่เราคิดได้ด้วยตัวเองนะคะ 2 คูณ 10 กำลังลบ 4 หารด้วย 2 คูณ 10 กำลังลบ 8 ได้เท่าไหร่คะ 2 ตัด 2 ก็จะเป็น 1 คูณ 10 กำลังลบ 4 ลบ 8 ข้างล่างย้ายขึ้นไปข้างบนก็เป็นบวก 8 ก็จะได้เท่ากับ 1 คูณ 10 กำลังเท่าไหร่คะกำลัง 4 ได้เท่ากับ 1 เท่ากับเท่านี้ใช่ไหมคะ เรามาดูถ้าเกิดนักศึกษากดเครื่องคิดเลขต่อกันไปเลยเป็น
2คูณ10ยกกำลังลบ4หารด้วย2คูณ10ยกกำลังลบ
มันจะได้เป็น1คูณ10กำลังลบ12 ซึ่งคำตอบจริงๆมันคือ1คูณ10กำลัง4จะเห็นว่าคำตอบมันจะผิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเราจะต้องใส่วงเล็บก่อนนะคะ
แบบที่1นะคะทำแบบนี้2คูณ10ยกกำลังลบ4ได้เท่ากับหารด้วยวงเล็บ2คูณ10ยกกำลังลบ8จะเห็นว่าคำตอบของเราถูกต้องแล้วนะคะ
แต่ครูมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะคะ กดให้มันง่ายกว่าโดยที่เราสามารถกดต่อกันได้โดยไม่ต้องใส่วงเล็บนะคะ ให้เราใช้ตัวนี้ อย่างเช่นครูต้องการกด2คูณ10กำลังลบ4ครูใช้การกดเครื่องคิดเลขแบบนี้ได้เลยนะคะ2อันนี้คือคูณ10กำลังแล้วก็ลบ4ไปเลย เห็นไหมมันก็จะได้เป็น2คูณ10กำลังลบ4อย่างเช่นครูจะทำ2คูณ10กำลังลบ12ครูก็เป็น2ตัวนี้ก็คือคูณ10กำลังลบ12ถ้าครูจะทำ8คูณ10กำลัง5ก็คือเป็นตัวนี้ ไอ้ปุ่มตัวนี้ค่ะ exp มันคือคูณ10ยกกำลังแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรากดยกกำลังโดยใช้ตัว exp เราไม่จำเป็นต้องใส่วงเล็บนะคะ สามารถกดต่อกันไปได้เลย อย่างเช่นเป็นเอาโจทย์ตัวนี้อันเดิมนะคะ2คูณ10กำลังลบ4หารด้วย2คูณ10กำลังลบ8เห็นไหมคะว่ามันสะดวกขึ้นให้จำตรงนี้มันคือคูณ10กำลังแล้วนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างในการคำนวณอีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้านักศึกษากดเครื่องคิดเลขแล้วได้คำตอบไม่เท่ากับเพื่อนๆในห้องนะคะ อาจจะเพราะว่าเรากดเครื่องคิดเลขตรงนี้ต่อกันไปเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราคำนวณจริงๆแล้วเนี่ย ตัวเลขที่อยู่ใน square root ทั้งหมดเนี่ยจะต้องจัดการกันให้เรียบร้อยก่อน ได้คำตอบเท่าไหร่ค่อยเอามาใส่ square root ถ้าเกิดเรากดต่อกันเลยนะคะ เป็น
Square root 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 คูณจุด002
จะเห็นว่าคำตอบที่ได้นะคะ จะไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการข้างในวงเล็บตรงนี้ก่อน ถ้าเรากดไปทีละขั้นแล้วก็จดคำตอบไว้เรื่อยๆ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะใช้เวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองใช้วิธีแบบที่ครูสอนนะคะ เครื่องหมายตรงนี้นะคะ exp มันคือคูณ 10 ยกกำลังแล้วนะ อย่าลืม เพราะฉะนั้นเวลากดนะคะ ครูจะกดข้างในตัวเลขข้างในวงเล็บนี้ก่อน แล้วได้คำตอบออกมาเท่าไหร่ ค่อยเอามาใส่ square root นะคะ ก็จะเป็น 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 เห็นไหมมันก็คือ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 5 คูณกับจุด002 คำตอบที่ได้คือตรงนี้ จากนั้นเอาตัวเลขตรงนี้ใช่ไหมคะ ไปใส่ square root ก็จะเป็น square root คำตอบเมื่อสักครู่นี้ ออกมาก็จะได้เท่ากับ เห็นไหมคะ ได้เท่ากัน อย่าลืมตัวเลขตัวเล็กๆ ตรงนี้ก็คือคูณ 10 ยกกำลังลบ 4 นะคะ จากนั้นเขาให้หาค่า pH สูตรในการหาค่า pH ก็คือลบล็อกคำตอบทั้งหมดทั้งก้อนนี้ บางคนอาจจะจดคำตอบออกมาแล้วก็มาใส่เข้าไปในลบล็อกตรงนี้นะคะทำให้ทศนิยมมันอาจจะไม่ตรงกัน ครูจะใส่เข้าไปทั้งก้อนเลยนะคะคำตอบที่ได้มาทั้งหมดครูจะไม่ปัดตัวเลขแล้วก็เอาไปแทนค่าในนี้เลย ก็จะเป็นลบล็อกคำตอบเมื่อสักครู่นี้ เห็นไหมคะ ค่าที่ได้ออกมาก็คือเท่ากัน เดี๋ยวเรามาลองหัดกดเครื่องคิดเลขนะคะ ด้วยโจทย์ข้อนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ วิธีการเราต้องการหาค่าความเข้มข้นของ A ตัวนี้ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้มันอยู่ในรูปเศษส่วนต้องค้างก้อนนี้ไว้ก่อน ครูก็จะมองละ ครูต้องเอา2ตัวนี้คูณกัน แล้วก็ย้ายก้อนนี้มาบวก อย่าลืม 9.7 คูณ 10 กำลังลบ 6 ไอ้คูณ 10 กำลังลบ 6 เราสามารถใช้ exp แทนได้เลยนะคะ มาดูวิธีการ 9.7 คูณ 10 กำลังลบ 6 คูณด้วย 30 ได้เท่ากับเท่าไหร่ จากนั้นย้าย 1 หาร 0.1 ไปบวกนะคะ บวกด้วย อย่าลืมใส่วงเล็บ 1 หารจุด1 ได้เท่ากับเท่านี้ แล้วเราต้องการหาค่าความเข้มข้นของ A ตรงนี้ ก็ต้องย้ายความเข้มข้นของ A ขึ้นไป ย้ายก้อนนี้ไปหารใช่ไหมคะ ครูก็จะไม่กดเครื่องคิดเลขใหม่อีกครั้งหนึ่งครูก็จะกดทำได้2แบบ 1 หารคำตอบเท่ากับ หรือมันคือ 1 หารตัวนี้มันก็คือคำตอบตัวนี้ x กำลังลบ1เห็นไหมคะ จะเห็นว่าคำตอบได้เท่ากันกับที่ครูแสดงไปตัวนี้ ต่อไปนะคะดูตัวอย่าง ข้อนี้เราต้องการหาค่า k2 เพราะฉะนั้นเราต้องคงก้อนนี้ไว้ก่อน เนื่องจากไอตัว k2 เนี่ยมันเป็นตัวแปรที่ติดอยู่ในล็อกตัวนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจัดการพวกนี้ก่อน ถ้าครูทำนะคะ ครูก็จะจัดการเป็นก้อน กดตัวนี้ กดก้อนนี้ แล้วก็เขียนค่าไว้ ใส่ทศนิยมให้มันมากที่สุดนะคะ มันจะได้ใกล้เคียงกันเวลาสอบมาวิธีการกดเครื่องคิดเลข
463.15 ลบด้วย 503.15 ได้เท่ากับ
จากนั้นหารด้วย ในตัวที่หารมันคูณกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่วงเล็บก่อน ถ้าเด็กกดหารเลย มันจะหารเฉพาะเอาคำตอบตรงนี้ หารตัวนี้ก่อน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันไม่เท่ากัน เราก็ต้องหารด้วยแล้วก็2ตัวนี้คูณกันก่อนนะ หารด้วย
463.15 คูณด้วย 503.15 ออกมานะคะได้ประมาณเท่านี้เราก็เอาตัวเลขมาเขียนไว้ก่อน
จากนั้นมาดูก้อนนี้นะคะ มันก็จะเป็น 159 เหมือนที่เราเรียนกันนะคะ นี่คือคูณ 10 กำลัง 3 หารด้วย อย่าลืมใส่วงเล็บ 2.303 คูณ 8.314 ก้อนนี้ได้ลบ 8,000 กว่าๆตัวนี้เท่ากัน จากนั้นเราก็เอาตัวนี้ไปคูณกัน เราก็ไม่จำเป็นต้องกดรางเครื่องคิดเลขก็เอาคำตอบตัวนี้ทั้งหมด คูณด้วย เท่าไหร่คะ อันนี้ครูไม่คิดเครื่องหมายลบเนาะ เดี๋ยวมันคูณกันไปมันก็เป็นบวกอยู่ดี คูณด้วย
1.7165 คูณ 10 กำลังลบ 4 อย่าลืม exp คือคูณ 10 กำลัง จากนั้นได้เท่ากับเท่านี้ค้างไว้นะคะ ถ้าเราไม่เขียนก็ค้างไว้ในเครื่องคิดเลขครูชี้ให้ดูว่ามันได้เท่ากัน
จากนั้นไอ้ตรงนี้ ตัวแปรมันอยู่ในล็อกใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องแยกก่อน เป็นล็อก k ลบด้วยล็อกทั้งก้อนตัวนี้ วิธีการเราก็ย้ายล็อกตัวนี้ไปบวกใช่ไหมคะคำตอบตรงนี้ก็บวกด้วย
ล็อก 2.52 กดผิดนะคะครูมองไม่ถนัดจุด52 คูณ 10 กำลังก็ใช้ exp เลย คูณ 10 กำลังลบ5
เท่ากับลบ 3.17 เราก็ไม่ต้องกดล้างเครื่องคิดเลขนะคะ ค้างไว้แบบนี้เลย จากนั้นเราจะ anti log เอา log ออกมันก็คือ 10 กำลังลบ 3.17 ครูก็มาเขียนเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งให้เราดูง่ายขึ้น แต่เวลาครูกดครูก็จะค้างไว้ทั้งหมดเท่านี้ก็เป็น 10 ยกกำลังคำตอบเมื่อกี้เนี่ยก็คือ ans คำตอบเมื่อกี้